คิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นข่าว mob vote ของ Minecraft Live ประจำปี 2022 กันหมดแล้วนะครับผมซึ่งก็ใกล้ถึงจะเวลาโหวตเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะมาดูข้อมูลกันหน่อยที่ว่าเราน่าจะโหวตตัวไหนกับเจ้า sniffer rascal และก็ tuff golem นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลกันนั้น ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ นั่นก็คือ Membership นะครับผมทุกคนเลยนะครับ รวมถึงทุกคนที่ donate มาด้วยนะครับ top donate 3 คนของเดือนกันยานะฮะขอบคุณมากนะครับ พวกนายเปรียบเสมือนกับเมล็ดข้าวเมล็ดน้อยๆที่ ผมกำลังปลูกอยู่ตรงนี้แล้วมันก็กำลังโตขึ้น สิ่งที่สำคัญเลยของปีนี้ที่มันแตกต่างจากปีที่แล้วนั่นก็คือเรื่องของการโหวตเนาะการโหวตเนี่ยเดิมทีเนี่ยสมัยก่อนเขาใช้ให้โหวตกันใน Twitter นะครับผมซึ่ง จะโหวตเฉพาะตอนที่งานมัน on air อยู่ ก็ผมมองว่าอย่างนี้นะ Twitter เนี่ยมันเป็นสถานที่ค่อนข้างที่จะสาธารณะมากๆเลย ใครจะเข้ามาโหวตใครจะเข้ามาทำอะไรก็ได้นะครับ เคยคิดเหมือนกันนะว่าTwitter เนี่ยเราโหวตไปเนี่ย คนที่เขามาโหวตเนี่ยเขาได้เล่น Minecraft หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นบอท Twitter มาโหวตอะไรอย่างนี้มันจะมีไหม พอเขาเปลี่ยนที่โหวตมาเป็น 3 ที่นะครับ ที่เขาจะยอมให้โหวตได้นั่นก็คือใน Minecraft Launcher ในตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Bedrock Edition นะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์ minecraft.net นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับ Minecraft ชัวร์ๆเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจำเป็นจะต้องมี ID แท้หรือเปล่าเนาะ ที่แน่ๆก็คือน่าจะเป็นจุดที่ดีว่าเราจะได้เห็นผลโหวตจากคนที่เล่น Minecraft เท่านั้นมาโหวตเนาะ ทีนี้ ปัญหามันมีอยู่อีกนิดนึงคือตัวเซิร์ฟเวอร์ Bedrock ที่เขาเข้าไปให้โหวตเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการทดสอบระบบนะครับ มีข่าวว่าโดนแฮ็กไปแล้วก็ขึ้นน่ากลัวมากเลย ทีเนี้ยผมก็คิดว่าเขาจะไม่ใช้แล้ว แต่ปรากฏว่าเขาก็ยังจะใช้อยู่สำหรับงาน mob vote ในปีนี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าพอมันใช้งานจริง ๆ แล้ว มันจะโดนแฮ็กอีกไหมนะครับ คนที่เข้าไปจะโดนผลกระทบอะไรจากการแฮ็กไหม หรือว่า เขาไอคนแฮกเกอร์เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนผลโหวตอะไรอย่างนี้เลย ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม อ่ะพูดถึงวิธีการโหวตจบแล้วเนาะสิ่งต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือการวิเคราะห์ mob vote แต่ละตัวนะครับ อันนี้ต้องกากบาทไว้ 300 ดอกก่อนเลยว่า ทุกๆสิ่งที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น subject to change เนาะนั่นก็คืออาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ในอัปเดตที่ผ่านมานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ก็คือหิ่งห้อยไม่มีนะครับ Birch Forest ไม่มานะครับผมแล้วก็มีข้ออ้างอย่างอื่นไปเนาะ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึง mob vote เลยยกตัวอย่างก็อย่างตัว Glow Squid เนี่ยในคลิปแนะนำเนี่ย Glow Squid มันเหมือนจะสามารถสะกดจิตเราได้นะครับผมซึ่งผลปรากฏว่าพอ Glow Squid มันออกมาจริงๆเนี่ยกลายเป็นไม่ได้สะกดจิตเหมือนกับในคลิปแนะนำ ตัว mob vote เนาะก็เผื่อใจเอาไว้ด้วยว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราหวังอะเนาะ อ่ะเข้าสู่ sniffer จริงๆละเจ้าตัว sniffer เนี่ยทุกคนค่อนข้างที่จะชอบ sniffer นะ community ชอบ sniffer fan art เต็มไปด้วย fan art ของ sniffer นะครับซึ่งถามว่าดีไหมไม่เลวนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เป็นดึกดำบรรพ์นะครับตามข้อมูลก็คือเขาบอกว่ามันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่หาไข่ได้ในใต้ทะเลนะฮะโดยผมไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของมันเขาบอกว่าจะอยู่ในกล่องเนาะอยู่ในกล่องตามใต้ทะเลแล้วพอเอาออกมาฟักเนี่ยไม่ได้บอกวิธีการฟักนะครับแต่บอกว่าถ้าเกิดว่าเอาออกมาฟักเป็นตัวแล้วมันจะเป็นตัวเด็กใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็จะโตขึ้นใช่ไหมแล้วก็มีความสามารถก็คือเดินดมหาเมล็ด ซึ่งมีการพูดเอาไว้ว่ามันจะเป็นเมล็ดพืช โบราณ ประมาณนั้นนะเท่าที่ผมอ่านดูนะครับถ้าเกิดว่าใครอ่านเจอตรงไหนพิเศษมาก็สามารถแก้ได้นะเขาบอกว่าจะเป็นเมล็ดโบราณเลยไม่ได้บอกด้วยว่าจะเป็นเมล็ด พืชประเภทอะไรนะครับเท่าที่ในคลิปแนะนำตัวของเจ้า sniffer เนี่ย มันเป็นพืชที่ออกมาขดบางๆสีเขียวๆแค่นั้นไม่มีผลไม่มีดอกนะฮะ ก็ยังต้องรอต่อไปผมว่าโมแจงอาจจะยังไม่ได้คิดหรือว่า แค่ยังรอการพัฒนาอยู่เฉยๆ นะครับก็อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะไม่ขุดออกมาเป็นแค่เมล็ด seed ธรรมดาหรือว่าอาจจะเป็น pumpkin seed melon seed อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็จะน่าเสียดายนะครับก็หวังว่าจะได้เป็นพืชใหม่จริงๆอะเนาะ ก็ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไปเห็นมาตามเน็ตนะครับอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลจากโมแจงแล้วแต่ปรากฏว่ามีคนไปสังเกตว่าตัวโครงสร้างของเจ้าตัว sniffer เนี่ยมันดูทรงมันคล้ายๆกับโครงกระดูกที่อยู่ใน Nether อะถ้าทุกคนนึกออกนะใน Soul Sand Valley มันจะมีเหมือนโครงกระดูกอยู่นะครับแล้วมันก็ มีรูปทรงคล้ายๆเลยนะมีสิทธิ์ที่จะทำให้ เราได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้เขียนตำนานขึ้นมาคือปกติตัวเกมของ Minecraft เนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อเรื่องอยู่แล้วว่าVillager ไปสู้อันนู้นกับอันนี้แล้วออกมาเป็นไอ้ Vindicator ทีเนี้ยพอมาดู sniffer เนี่ย ปรากฏว่า มันก็มีอะไรบางอย่างที่มันเข้านะอย่างเช่นโครงกระดูกใช่ไหมอันนี้ผมพูดไปแล้วก็เลยเป็นไปได้ว่าจริงๆเนี่ยเราจะสามารถเขียนเนื้อหาอันนี้คือโมแจงผมว่าโมแจงไม่ approve เรื่องนี้แน่ๆเลยเพราะว่าโมแจงไม่เคยให้ข้อมูลอะไรว่า Enderman เป็นอะไรไอ้ Villager มาจากไหนอะไรเงี้ยคือ เขาไม่เคย approve story อะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือคนจะคิดขึ้นมาเองนะแต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าจริงๆเนี่ยตัว sniffer เนี่ยเราสามารถจินตนาการได้ว่ามันอาจจะมาจาก Nether เนาะมันเป็นสัตว์โบราณที่อยู่ใน Nether สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงเจอโครงกระดูกมาแล้วคนเอามาจาก Nether แล้วก็ล่องเรือแล้วเรือล่ม ไข่มันก็เลยอยู่ในกล่องสมบัติใต้ท้องทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันสร้าง story ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือจุดที่น่าสนใจของ sniffer เนาะที่สำคัญคือต้องย้ำอีกครั้งว่าเมล็ดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นเมล็ดอะไรนะครับรอดูกันต่อไปว่าเมล็ดนั้นจะโตเป็นอะไรนะครับ อ่ะ ต่อมา rascal กันบ้าง rascal ตัว rascal เนี่ยถ้าที่ทุกคนเห็นในข้อมูลนะครับ นั่นก็คือมันจะหลบอยู่ในถ้ำนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าในถ้ำนะ ในข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ย ผมเข้าไปดูแล้วเขาบอกว่าแค่ในถ้ำไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น Abandoned Mineshaft หรือว่าจะต้องเป็น Ravine อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ำที่ไหนก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าต้องอยู่ ในตัว Deep Slate Layer นะฮะก็คือ y เท่ากับ0ลงมา อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ผมเห็นก็เขาบอกว่ามันจะไม่อยู่ใน Deep Dark Biome เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่าจะเจอ Warden ในขณะที่เราตามหา rascal อยู่นะครับ พอเจอครบ 3 ครั้ง ทางโมแจงบอกว่ามันจะให้ pickaxe กับเราเนาะซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยผมก็เห็นมันเป็น pickaxe เหล็ก enchant นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็น อีกอันนึงคือคลิปตัวที่มันสรุปรวมไอ้ที่แนะนำตัว mob vote สรุปรวม 3 ตัวพร้อมกันนะ ผมเห็น rascal มันโยน shovel ด้วย ไม่ใช่แค่ pickaxe เท่านั้น แปลว่ามันมี shovel ให้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งก็น่าลุ้นว่า pickaxe ที่มันให้เนี่ย จะมีโอกาสที่จะเป็น pickaxe เหล็ก เฮ้ย pickaxe ทอง pickaxe diamond ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ ตรงจุดนี้ก็น่าสนใจ แต่จุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนั่นก็คือ ผมมองว่า rascal เนี่ย มันค่อนข้างจะขัดกับ lore นะ ค่อนข้างจะขัดกับตำนาน เพราะ อย่างที่ sniffer ผมบอกไปนะครับว่ามันอันนี้คือโมแจงไม่เคย approve อะไรอยู่แล้วนะ เรื่องแบบ story ว่าตำนานว่า Minecraft มาจากตรงนู้นตรงนั้นมีตำนานมีมังกรอะไรเงี้ย story ของเกมนี้มันไม่มีเพราะมันเป็นเกม sandbox แต่ว่าคนก็สามารถจินตนาการเองได้ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ย คือม็อบที่มันมีรูปร่างเป็นมนุษย์ ผมมองว่าในเกมนี้มันมีแล้วก็คือเป็น villager นะครับ ซึ่ง พอมี rascal เนี่ย มันก็เลยงงๆ อ้าว ไอ้อย่างนี้แปลว่านอกจาก villager ที่ดูรูปร่างเป็นคนแล้วมันก็มี rascal เข้ามาอีกอย่างนั้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ มันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับ story มันดูกระทบกับ story อะไรประมาณนั้น นะครับ ผมก็เลย ติดตรงนี้นิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือ tuff golem โอ้โห ผมอยากจะบอกก่อนเลยว่า คืออันนี้ด้วยความเห็นของผมเลยนะ ผมเป็นคนที่เกลียดหิน tuff มาก <laughs> ถ้าเกิดว่าติดตามผมมานานๆเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าผมเนี่ยไม่ชอบหิน tuff มากๆเลยนะครับ แต่ก็ยังเก็บมาทำไมก็ไม่รู้ คือ มันเป็นหินที่ไม่สวยสำหรับ ผมอะนะมันเป็นหิน และเสียงวางมันแบบ มันแกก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 อะมัน ผมรู้สึกขยะแขยงกับมันนะผมไม่ชอบอะไอตัวหิน tuff เนี่ยมันไม่สวยอะผมไม่สามารถเอาไปใช้สร้างอะไรได้อะคือมันไม่ถูกจริตผมอะหลายๆคนอาจจะ สามารถนำไปสร้างนำไปผสมกับหินอื่นๆแล้วสร้างเกิดออกมาเป็นสิ่งก่อสร้างที่สวยงามแต่ผมไม่ใช่ ผมไม่ชอบมากๆนะครับ อ่ะแต่ว่ามันก็มีประเด็นอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาหิน tuff มาทำ tuff golem เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไอ้นี่นะหิน tuff เนี่ยเดิมเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้วนะครับ อย่าง diorite ตัวแกรนิตตัว andesite เนี่ยมันยัง มีแบบเอามา craft แบบกับพวกอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดคือ nether quartz อะไรอย่างเงี้ยมันยังมีสูตร craft เกิดขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ก็มันยังพอทำอะไรได้แต่ไอหิน tuff เนี่ย craft ก็ยังไม่ได้เลยก็เลยมองว่าหิน tuff จริงๆเป็นหินไร้ประโยชน์และถ้าเกิดว่าเราเอาใส่ตัว tuff golem เข้ามาเนี่ยหิน tuff มันจะได้มีประโยชน์เพิ่มขึ้นใช่ไหม ซึ่ง ก็ใช่แหละ แต่คำถามคือพอ craft ตัว tuff golem เข้ามาประโยชน์ของมันคืออะไร คือจากข้อมูลนะ ไอตัว tuff golem เนี่ยมันจะแข็งตัวอยู่กับที่แล้วพอมี item อยู่ใกล้ๆมันก็จะเดินไปเก็บ item แล้วเสร็จแล้วมันก็จะถือกลับมานั่งที่เดิมนะครับผมคำถามและคำถามคือที่เดิมหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเพราะว่าหลายๆคลิปเนี่ย ที่ผมดูคลิปแนะนำตัวของหิน tuff เนี่ยไอตัว golem เนี่ยไอ tuff golem เนี่ยมันไม่ได้มันนั่งที่เดิมเสมอไปนะมันมักจะไปเดินไปอยู่ที่อื่นก็มีนะครับ ถ้ามองในมุมว่าเรามีบ้านใหญ่ๆใช่ไหมแล้วเรามีแบบ tuff golem เดินไปเดินมาในบ้านจริงๆมันก็สร้างความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็สร้างความ สนุกสนานสร้างความคึกครื้นในบ้านได้นะไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยดูบ้านไม่เหงานะครับ ก็ดีไปแต่บางคนก็บอกว่าไอ้ tuff golem เนี่ยมันจริงๆมันคือ item frame เดินได้ นะครับมันดูมีประโยชน์น้อยกว่า copper golem อีกให้ตัว tuff golem เนี่ยมาแก้แค้น copper golem แต่สำหรับผม โอ้ ไม่อะมันยังมีความสามารถไม่ถึงขั้น copper golem อ่ะ พูดมาถึงตรงนี้แล้ว อย่างแรกเลยที่อยากจะให้ทุกคนทำก็คืออย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยว่าโหวตตัวอะไรเพราะอะไรนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมเห็นแล้วล่ะ เพราะว่าใน โพลโหวตของผมที่ผมตั้งเอาไว้ใน YouTube นะครับ มี sniffer เนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหแบบ ทิ้งห่าง tuff golem กับ rascal แบบอย่างมหาศาลนะครับ rascal หรือ rascal เนี่ยผมอ่านยากมากเลยตัวนี้ สังคม Minecraft Community Minecraft ก็โหวตตัว sniffer กันเยอะนะครับ และ ซึ่ง ตัวผมเองเนี่ย ผมก็บอกได้เลยว่า ผมก็จะโหวต sniffer เหมือนกันนะครับ คือในใจอีกใจหนึ่งเนี่ยผมก็อยากได้ rascal นะ เพราะว่ามันให้ของฟรีไง แล้วมันก็เป็นมินิเกมเล็กๆในการ วิ่งหาตัว rascal 3 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ของมามันดูเป็นมินิเกมเล็กๆ แต่ว่าผมเข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยคุณน่าจะได้แบบทำฟาร์ม rascal มาแน่ๆ เพราะอย่างพี่เต๋อที่ on อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยแกก็ยังเอาฟาร์มทำ raid เนี่ยเอามาเป็นฟาร์มได้นะครับ ซึ่งได้ของออกมามหาศาลเลย ผมว่า rascal เนี่ยเข้ามาเนี่ยโดนจับทำฟาร์มแน่ๆนะครับ ถามว่า sniffer จะโดนจับทำฟาร์มไหม ก็มันมีอารมณ์เป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่าจะเป็นทาสนะครับ เพราะว่าอย่าง villager เนี่ยทุกคนเห็นชัดอยู่แล้วมันเป็นทาสแน่ๆเลยครับทำ ฟาร์มเหล็ก คือผมว่า rascal เนี่ยมันไม่น่าจะมาเป็นเพื่อนมันน่าจะมาเป็นทาสแต่ว่า sniffer เนี่ยมันยังมีโอกาสที่ เป็นเพื่อนกับเรา เป็นอย่างน้อยมันมีเหมือนเป็นหมาเป็นแมวอะไรก็ยังดีนะครับ แล้วก็หาของให้ได้ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำฟาร์ม นะครับ แล้วก็มันไม่ขัดกับ ตำนานของ Minecraft ที่ผมคิดที่ผมชอบ อันนี้คือที่ผมคิดในใจคือผมรู้สึกว่า พวกม็อบ humanoid เนี่ยมีลักษณะเหมือนมนุษย์เนี่ย ควรจะมีแค่ villager อย่างเดียว ไม่อยากจะให้มีอย่างอื่นนอกจาก villager เพราะมันดูขัดกับ เนื้อหาของเกม ยังไงก็ไม่รู้ถึงแม้โมแจงเขาจะไม่บอกว่ามันมีตำนานอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่า นั่นแหละผมรู้สึกขัดนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ ผมก็โหวต sniffer นะครับผม ก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะเพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยทุกคนมักจะโหวตตัวละครที่มีสีฟ้านะครับและ rascal มันมีสีฟ้าอยู่นิดๆนะ ลองสังเกตที่ผิวสีผิวของมันนะครับ ผ้ามันเป็นสีอื่น แต่ว่าสีผิวข้างในออกฟ้าๆนะครับ <laughs> ก็ปีก่อนหน้านี้อเล่กับอะไรนะอเล่กับตัวโกสควิดก็ออกสีฟ้าๆใช่ไหม แล้วก็มีคำหนึ่งที่คน สังเกตเห็นก็คือถ้าเกิดว่าเป็น mob vote ที่มีความเกี่ยวข้องกับพืช เปิดตัวเป็นตัวแรกอะไรอย่างเงี้ย มักจะไม่รอดนะครับในรอบแรกเนาะ หวังว่า sniffer จะรอดนะครับผม แล้วปีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาโหวตครั้งเดียวหรือว่าโหวต2ครั้งนะ อ่ะอย่างนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Membership แล้วก็คนที่ donate มาให้กับช่องนี้นะครับ พวกนายเปรียบเสมือนกับ sniffer ตัวเล็กๆที่ช่วยตามหาเมล็ดให้ฉันนะจ๊ะ เอาล่ะ เจอกันครับทุกคน ผมไลฟ์ใน Twitch ด้วยนะ อย่าลืมไปติดตาม Twitch ของผมด้วยนะครับ twitch.tv/truefaster นะครับผม อย่าลืมนะ เจอกันครับผม บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ